สรุปดราม่าฝายแกนดินซีเมนต์ที่พรรคเพื่อไทยเป็นคนเปิดโดยคุณวิสุทธิ์ชัยอรุณถ้าอนุมัติก็ได้งบหวานเจี๊ยบถ้าเกิดถ้าไม่อนุมัติพอเกิดภัยแล้งก็ใส่ร้ายคนคัดค้านถ้าเกิดน้ำท่วมก็ใส่ร้ายคนคัดค้านได้ทุกเด้งอันนี้คือวิธีการของคนในพรรคเพื่อไทยเรื่องราวเป็นยังไงมาเดี๋ยวจะขยายให้ฟังฝายแกนดินซีเมนต์มูลค่ารวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ล้านซึ่งถูกตัดงบตั้งแต่ชั้นอนุกรรมาธิการแล้วในชั้นอนุกรรมาธิการฝ่ายรัฐบาลก็เป็นเสียงข้างมากแต่ก็ร่วมตัดงบนี้ไปเพราะเหตุผลมันไปไม่ได้ถูกจับผิดในทุกจุดโดยฝีมือของคุณสุเชษฐ์แห่งพรรคก้าวไกลขณะนั้นจากนั้นเรื่องก็ถูกส่งต่อมาที่คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณ <laughs> เอา ฝ่ายรัฐบาลก็เป็นเสียงข้างมากอีกก็เห็นด้วยกับการตัดงบเพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนนด้วยหลักฐานและก็เหตุผลอันนี้มีพรรคภูมิใจไทยดัดหลังพรรคเพื่อไทยอยู่ในทีสรุปแล้วเนี่ยกรรมาธิการทั้งชุดอนุชุดเล็กชุดใหญ่ก็เห็นด้วยกับการตัดงบเรื่องมันน่าจะจบไปแบบนี้ง่ายๆแบบธรรมดาแต่พรรคเพื่อไทยเล่นเล่ห์เหลี่ยมเพราะว่ารู้วันข้างหน้ามันจะมีไม่ภัยแล้งก็ภัยน้ำท่วมกูโยนขี้ไปให้กับไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ย ถนัดนักเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยวางแผนเอาไว้พอเข้าพิจารณาในวาระสองวาระสามในสภาผู้แทนราษฎรคุณวิโรจน์ก็บอกว่าคุณเริ่มจะงงๆแล้วอ้าวเฮ้ยมึงเห็นด้วยกันตอนชุดกรรมาธิการพอตอนนี้มาเล่นบทใหญ่โตเลยพรรคเพื่อไทยมาดราม่าแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วโยนความผิดมาที่พรรคก้าวไกลก็บอกแล้วไงวันข้างหน้าแม่งไม่ท่วมก็น้ำแล้งยังไงพรรคก้าวไกลแม่งเสร็จเป็นเหยื่อของสังคมแน่นอนเล่นบทขนาดนี้เนี่ยสงสัยตอนโหวตเนี่ยพรรคเพื่อไทยคงจะไปล็อบบี้ร่วมพรรคร่วมเนี่ยให้คืนงบไปให้กับพรรคเพื่อไทยแน่นอนแต่เวลาโหวตพรรคเพื่อไทยแม่งก็ร่วมโหวตเห็นด้วยกับการตัดงบของคณะกรรมาธิการเอ้าอะไรของมึงด้วยคะแนน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เสียงจาก ห้าร้อย ว่าให้ตัดงบแสดงว่าพรรคเพื่อไทยร่วมหัวร่วมหอลมลงทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าถ้าเกิดตะแบงไปเนี่ยมันเกิดอาจจะผิดข้อกฎหมายในวันข้างหน้าแต่ไหนๆกูไม่ได้งบแล้วกูก็ต้องวางแผนเผาไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยให้ได้นี่คือเกมการเมืองละครการเมืองที่พรรคเพื่อไทยมักจะทำอยู่เป็นประจำเมื่อก่อนเนี่ยจับไม่ได้ไล่ไม่ทันแต่ตอนนี้ประชาชนทุกคนจะต้องรู้และก็เท่าทันการที่ฝายแกนดินซีเมนต์ถูกตัดงบจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นประเด็นการเมืองอะไรเลยเพราะว่ามีหลายเรื่องหลายราวเนี่ยที่ว่าเสนอไปแล้วก็ไม่ผ่านเขาก็เก็บเรื่องนี้ไปแล้วก็ไปพิจารณามาใหม่อาจจะเกิดจากความไม่รอบคอบในการวางแผนงานก็เป็นได้มันเป็นเรื่องปกติแต่ของพรรคเพื่อไทยนี้มันไม่ปกติปัญหามันซับซ้อนเยอะกว่านั้นเพราะมีหลายเรื่องของพรรคเพื่อไทยในการทำฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยตอบคำถามไม่ชัดเจนตัวอย่างเช่นเป็นฝายที่ให้ท้องถิ่นเลือกฝายแบบเสื้อโหลตามความสูงของสันขวายหนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ สอง เมตร ที่สำคัญท้องถิ่นมีเวลาเลือกแค่ สิบสอง วัน สิบสอง วันมันจะไปคิดพิจารณาอะไรทัน ทั้งเวลาในการดำเนินการ ทั้งเวลาคำนวณแบบในการก่อสร้าง และประเมินราคา แถมการกระจายงบประมาณ มันยังไปกระจุกอยู่บางจังหวัดอย่างน่าสงสัย ซึ่งไอ้ความน่าสงสัยเนี่ยมันมีโครงการที่รออยู่เป็นจำนวนมาก เพราะว่ามันจะต้องต่ำกว่าราคากลางคือ ห้าแสน เพื่อเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง อ้าว สามารถจิ้มได้เลย <laughs> หวานเจี๊ยบ โดยไม่มีการประมูลใดๆเลย ไม่มีเงื่อนไขในการรับประกัน สอง ปี ตาม ที โอ อาร์ ที่ได้วางไว้ แล้วจะให้มั่นใจในเรื่องของความทนทานและคุณภาพได้ยังไง เออ มัดมือชกแบบเนี้ยทำมากี่ครั้งแล้วพรรคเพื่อไทย เพราะถ้าเกิดเป็นรัฐบาลที่ผ่านมาไม่มีพรรคก้าวไกลมาอยู่ตรงจุดนี้นะเขาหวานเจี๊ยบกันไปหลายครั้งแล้ว แล้วที่สำคัญฝายนั้นในทางเทคนิคเนี่ยเป็นเพียงการชะลอน้ำให้อยู่นานขึ้น จนถึงหน้าแล้งเท่านั้นเอง ไม่ได้มีโครงสร้างทางวิศวกรรมเพื่อชะลอน้ำท่วม ปกติเนี่ยฝายเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าตลิ่งเนี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่แล้ว แล้วมันจะไปชะลอน้ำท่วมยังไงวะ วิสุทธิ์ชัยอรุณ เรื่องนี้ไปถามวิศวกรก็รู้ มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไร ถึงไม่ใช่วิศวกรเนี่ย คนที่มีหัวใจปกติมองดูก็รู้ว่าฝายเนี่ยมันเอาไว้แก้ภัยแล้ง ถ้าเกิดให้แก้น้ำท่วมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องราวแบบนี้ เพราะว่ามันจะไปดักน้ำแล้วไปวางคนละจุดด้วย มันจะมั่วอย่างนี้ไม่ได้ หลายส่วนของสังคมก็สงสัยว่าไทยเนี่ยจะเอาประเด็นความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมากล่าวหาทางการเมืองแบบน่าเกลียดแบบนี้ทำไมเขาถึงใจกล้าแล้วก็หน้าด้านได้ขนาดนี้ และที่สำคัญถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเห็นว่าฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยมีความจำเป็นจริงๆ สามารถจะแก้ภัยแล้งก็ได้ แก้น้ำท่วมก็ได้ จากหัวใจของพวกคุณคิดอย่างนั้นจริงๆ ก็สามารถเอางบกลางของปี หกเจ็ด เนี่ยมาทำได้ มันสบายมากเลย เพราะว่างบกลางเนี่ยแม่งเหลือแค่สี่หมื่นกว่าล้าน อันนี้แค่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านมาแก้ปัญหาประชาชน ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ทำ เอ้าแล้วพอพิจารณางบประมาณปี หกแปด ก็ไม่เห็นเสนอฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยเข้ามาใหม่เลย เอ้าพรรคเพื่อไทยตกลงแล้วเนี่ย แกอยากทำฝายแกนดินซีเมนต์เพื่อประชาชน หรือว่าเพื่ออะไร แล้วเงียบไปทำไม แสดงว่าพรรคเพื่อไทยรู้อยู่แก่ใจว่าไม่สามารถจะตอบคำถามให้กับชุดกรรมาธิการได้ ก็เลยเก็บพับโครงการนี้ไป แต่พอเกิดปัญหาน้ำท่วม หรือว่าน้ำแล้งเนี่ย กูก็เอาเรื่องนี้มายัดความผิดให้กับพรรคก้าวไกล นี่ไงแผนแบบนี้ตลอด แล้วที่สำคัญมีการมากล้าท้าสาบานในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลย ที่คุณวิสุทธิ์ชัยอรุณไปเข้ารายการอยู่ในในรายการกรรมกรข่าวแล้วก็บอกว่านี่นะพรรคก้าวไกลทำให้น้ำท่วมแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณสุรเชษฐ์เขาบอกว่าเขื่อนเนี่ยมันเป็นแบบ เอส เอ็ม แอล อ่ะมันเป็นหนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็สองเมตรแบบเนี้ยมันไม่เหมาะสมกับแต่ละที่มันจะต้องไปกำหนดเฉพาะ คุณวิสุทธิ์บอกฝายอะไรมันจะแค่สองเมตร ไอ้ผมอ่ะไม่ได้อยู่ชุดกรรมาธิการกับคุณเนี่ยผมฟังมาจากคุณสังสิทธิ์วิริยะรังสรรค์ ผมยังมั่นใจเลยว่ามันไม่ใช่แบบเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นตามที่คุณบอกเนี่ยผมจะกราบคุณเลยรับคำท้านะแล้วคุณสุรเชษฐ์บอกเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลอีกประมาณสิบนาทีอ้าวพอคุณสุรเชษฐ์เปิดข้อมูลมาเสร็จปุ๊บเป็นตามนั้นคุณวิสุทธ์บอกว่า ผมไม่กราบ <laughs> เหี้ย อะไรของคุณวะตอนเนี้ยปัญหาคือน้ำท่วมเราต้องไปแก้ปัญหาน้ำท่วมกันก่อน <laughs> เราต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง <laughs> เวรกรรมนี่คือความหน้าด้านไม่มีความละอายแล้วก็พูดกลับไปกลับมาประชาชนจะเชื่อคนแบบนี้แล้วก็พรรคการเมืองแบบนี้ให้มาบริหารประเทศกันได้เหรอครับพรรคการเมืองแล้วก็คนที่มาบริหารประเทศด้วยคำพูดด้วยคำโกหกกับพรรคการเมืองที่บริหารประเทศด้วยความจริงใจด้วยหลักฐานทั้งเชิงโครงสร้างทั้งวิศวกรทั้งวิศวกรรมแล้วก็หลักการทางกฎหมายเราจะเลือกแบบไหนแล้วที่สำคัญเอาความเดือดร้อนของประชาชนที่กำลังประสบอุทกภัยมาเล่นเกมการเมืองอย่างหน้าด้านๆไม่มีความละอายในที่สุดเมื่อประชาชนจับโป๊ะได้ทำให้ประชาชนหลายคนสงสัยว่าที่ยังออกมาดราม่าในงบก้อนนี้เพราะทั้งหมดเป็นความแค้นที่เครือข่ายบางกลุ่มไม่ได้หาผลประโยชน์แล้วก็ไม่ได้รับเงินทอนจากงบแกนดินซีเมนต์นี่ใช่หรือไม่แล้วเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไงกับเรื่องราวดราม่าของพรรคเพื่อไทยโดยการโยนความผิดให้กับคนอื่นแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองตั้งใจจะโกงแล้วอย่างที่บอกเลยนะครับจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นจังหวัดที่คุณวิสุทธ์เนี่ยเขาเคยเป็นสสอยู่จังหวัดนั้นได้งบประมาณจาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ล้านเนี่ยได้ไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านเยอะกว่าเพื่อนเว้ยแบบนี้ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะๆ หลายคนเนี่ยจะได้เข้าใจตรงกัน เราเป็นประชาชนหัวใจเราต้องเป็นของประชาชนกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง Hroyrang Studio แล้วเรามาชมไลฟ์สดกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอนเย็นห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปทุกคอมเมนต์เราจะมาแลกเปลี่ยนกันอย่างสนุกสนาน สลัดเน่า ขอบคุณครับ